แกก็เห็นตัวเลข
โอ้
ไม่ได้ทาแป้งไม่ได้ทำอะไรแต่แต่ แต่ตัวอาจารย์เองเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเซนส์ทางด้านนี้แต่คือจะไม่เห็น
อ๋อ
แต่ทีเนี้ยพอเราไปซื้อไปซื้อหวยแล้วมันถูก
อ๋อ
เป็นบ้านเออเดี๋ยวถ้าไงก็
น้ำไม่เข้าใช่ไหม
อืม
คุยรายละเอียด
ที่เราน้ำไม่เข้าใช่ไหมเข้าได้ไหม
อ๋อ
เอาก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
อืมเอฟ ซีครับเพิ่นได้
โอ้
อ่า โชคลาภเพิ่นเลยมาถวายชุดกับ อ่าแม่
โชคลาภนะครับ
อ่า ตะเคียนเนาะครับเนาะ
เก้าอี้มา
อืม
อืม
เอาเก้าอี้มาก่อนข้าง
ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับผม
ตายแล้วไม่เป็นไร
อืม
ขออนุญาตถ่ายนะฮะ
ตายแล้ว
ไม่ชิน
ไม่ใช่
ไม่เห็นท่าน
อืม
มาได้โชคเหรอคะถึงได้ถวายชุด
เอ่อเหมือนกับว่าเราได้ลั่นสัจจะวาจาไว้ว่า
อืม
แม่ยังไม่มีชุดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ก็เลยว่าอยากเอาชุดมาให้
อืม
อืม
อยากอยากอยากมีชุดมาถวายท่านแบบว่า ท่านอยู่ตรงนี้ท่านจะหนาวหรือเปล่า
<chuckles>
<laughs> เป็นความรู้สึกของเราอะเนาะ
ครับ
ครับ
เราเราก็เลยอยากถวายเสร็จแล้วน่ะ ก็คือ พี่เขามามองดู มาขอแหละ แล้วแกก็เห็นตัวเลข
อืม โอ้
ไม่ได้ทาแป้งไม่ได้ทำอะไรแต่แต่ แต่ตัวอาจารย์เองเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเซนส์ทางด้านนี้แต่คือจะไม่เห็น
อ๋อ
แต่ทีเนี้ยพอเราไปซื้อไปซื้อหวยแล้วมันถูก
อ๋อ
ค่ะถูกก็ก็แสดงว่ามีบุญสัมพันธ์กับท่านแล้วท่านก็
โชคดีจังเลย
อืม
คงแบบว่า อยากให้เราได้อะเนาะอยากสื่อให้เรารู้ว่าท่านมีอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยถ้า
ครับ ครับ อ่าตอน ตอนที่เห็นได้เห็นเลขอะไรครับ
วันนั้นเราได้เลขอะไร
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
ก็เออเห็นเก้าศูนย์เจ็ดซึ่งไปตรงกับที่เกาะดอนหลวง
อ๋อ
อ่า แล้วมาอีกทีก็ศูนย์สองเป็นเลขลาว
อ๋อ
อื
อ๋อ
ม
แต่น้องเขาจะถูกเรื่อยๆ อาจารย์แคทนี่จะถูกอยู่ตลอด
มาจากนั่นเอง
อืม
จะถูกอยู่ตลอด
นครพนม
เพราะว่าเขาจะเล่นฮานอยเล่นเลข
เออ
โอ
ลาว
บ่อน้ำ
ค่ะ
อ๋อ
้ครับผม
อ่างน้ำนครพนมนั่นไม่ใช่ใกล้ๆนะ
อืม
ใช่ไหมคะ
ก่อนที่จะมานี่
คือจะไม่ได้เยอะนะสิบบาทยี่สิบ
อืม
เพื่อนมาสอง
บาทคือได้ได้
อ๋อ
ผัวเมียมาขออยู่
ค่ากับข้าวได้ค่าขนมให้ลูก
หลวงปู่มานี่แหละมาขออยู่มาขอที่พักไม่มีที่พักที่อยู่มาขออยู่
จ้ะ อืม
อนุญาตให้อยู่ไม่ตอนเช้ามาเขาก็ขี่รถมารับเลย
อ๋อ
ขี่รถมารับหลวงปู่นิมนต์ไปนั่งรถไปเอาไม้ตะเคียนที่
โทษนะ งวดงวดก่อนเลขจะขึ้นตรงนี้คือรูปรูปแล้วให้น้อง
นครพนม
คือจะบอกน้องเขาคือ
อ๋อ
อืม
ถ่ายแล้วจะบอกอาจารย์แคทอาจารย์แคทก็คือซื้อด้วยกัน
ครับ
แล้วก่อนก่อนที่จะไปเกาะดอนหลวงไงเลขจะขึ้นอยู่ตรงนี้ แล้วนี้บางเกาะดอนหลวงจุดธูปก็ได้เก้าศูนย์เจ็ดที่หลวงปู่
อ๋อ
ตัวเดียวกัน
อืมที่แตกสามตัว
อืม
ตาแปด
ชุดนั้นเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะแล้วไปรำบวงสรวงปู่ศรีสุโธลงประทับร่างก็ได้ศูนย์เจ็ด
อืม
โอ
อืม
มัน้เลยตรงกันหมดเลยเลขมันเลยสามตัวแตก
อันนี้อันนี้เป็นอาจารย์นะครับผม
อาจารย์สักลายมือ
อาจารย์สักลายมือ
<laughs> จะสัมผัสไม่ได้
รูปหรือไม่ก็เป็นดอกดาวเรือง
เราจะ
อ๋อ
แล้วก็รูปเอา
เฉยๆแต่ถ้าเพื่อนอยู่เพื่อนมีอย่างเงี้ยค่ะ เราจะเราจะขนลุก
อาจารย์
แล้ว
อืม
สัมผัสได้ไหมครับผม
แล้วก็ลุกแรงจะบางครั้งค่ะ
บางครั้งนะฮะ
ใช่ จะจะ แต่ว่า
โอ้ย อันนี้ก็เห็นเลขแล้วเด้อ
ก็จะเห็นเอง <laughs>
อืม
โอ้
ก็จะ
ขนลุก
ขนลุกเลย
เห็นเองนั่งอยู่
จานแคท
อืม
ขนาดตากแดดนะ ก็จะเห็นเอง
เออ
จานแคทพี่เห็นเลขแล้วเด้อ
อืม
เอ
เออ
พี่เห็นเลขแล้วเด้อมาลุกขึ้นมาเดี๋ยวพี่จะชี้ให้ดู
อ เออ
อืมเอา
มองนั้นเลยนั่น ลุกขึ้นมาเลย
อืม
มายืนระยะตรงพี่นี่จะเห็นเลย
ครับเห็นเลขแล้วนะครับพี่
อืม
อืม
ครับผม
ตัวไหนเนาะบาดเนาะ
เอาไม่ได้พูดเล่นนะ
อืม
พี่เห็นเลขแล้วเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวจะชี้ให้ดูอีกทีหนึ่งเนาะ
อืม
เดี๋ยวชี้ใกล้ๆเด้อมันอาจจะออกเป็นตัวอื่น
จ้า
ถ้าอยู่ระยะไกลจะเห็นอยู่ อันนี้จะเป็นเหมือนเลขแปด
อืม
ก็ไปเอาค้อนกับ
ค่ะ
อ๋อ
เอาเอาเอาอะไรมารัดให้แน่นเดี๋ยวลมมาจะพัด
อันนี้จะเป็นเลขเจ็ด ถ้า มองระยะห่างๆจะเห็นเลยแปดเจ็ด
จะพัดปิวรัดแน่นกว่านี้
อา
อาจจะเป็นลาวนะคะ
อะไรลวดหรือเอาอะไร
อ๋ออ๋อ เลข เจ็ด นี่ชัดเลยเนาะ
ใช่ ถ่ายจากกล้องจะเห็นชัดเลย เพราะมองใหญ่มองอย่างเงี้ยชัดเลยนี่
เออเลขเลขแปดก็เห็นชัดเลยอืม
อืม
เจ็ดเจ็ดยังค่ะเจ็ด
เจ็ด
แปดเจ็ด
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 แปด
อ่า
นะคะ
เจ็ด
แปดเจ็ด
กับข้าวรายวันได้นะคะวัน
อืม
ค่ะ
นี้
อันนี้จะไม่ใช่คนที่ว่าเล่นหนักๆ
อืม
อืม
เพราะว่าเราไม่มีดวง
เพิ่นจะซื้อ
ครับ
ทางการเสี่ยง
แค่ยี่สิบสามสิบบาท
โอ้ครับผม
ครับ
ค่ะ จะแบบว่าห้าบาทสิบบาท พอได้ค่าขนมลูกอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับผม ครับอืม
มองว่าระยะตรงนี้ยิ่งเห็นชัดเลย
แต่ว่าเราเน้นเอาบ
เห็นไห่ม
อยๆ ได้บ่อยๆดีกว่าแต่ถ้า
เห็นไหมกล้อง
อืม
สามตัวแตกอย่างเราซื้อสิบบาทใช่ไหม
กล้องมันดับ
อืม
ครับผม
เราซื้อเราก็จะได้
ตรงมือตรงมือพี่เนี่ย
เก้าพันแปดอย่างเงี้ย
เลขแปดอยู่ข้างบนเลขเจ็ดจะอยู่ข้างล่าง
อืม
ซึ่งมันก็แบบ
และเลขเจ็ดจะชัด
ก็เยอะนะ <laughs> เรา
อื ม
คือถ้าไปมองใกล้ๆมันจะเบลอ
คือเราได้ทำบุญต่อได้ต่อ
ครับ
เห็นตรงนี้
ยอดอย่าง
อืมครับ
ครับ
เงี้ยค่ะเพราะ
แปด
อืม
ว่า
จ้านั่นแหละ
อืม
เงินทุกครั้งที่ได้มาเราจะแบ่ง
เห็นเลย
สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือทำบุญ
อืม
ขึ้นอีกตัวหนึ่ง้
โอ
จะ
อืม
อาจารย์เห็นเป็นตัว
เบิ้ล
อือฮึ
ไหนครับทีนี้
ถ้าถ้ามองมองจากตรงยืนตรงนั้นนะตรงนี้ก็เป็นเจ็ดอีกตัวหนึ่งเด้อ
ก็ตามที่
อืม
อืม
เป็นแปดเจ็ดเจ็ด
อืม อือ
ดูเป็นแปดเจ็ดหนึ่งก็ได้ค่ะ
อ่า
แปดเจ็ด
แปดเจ็ดหนึ่ง
ได้
หนึ่ง
โอ
แปดเจ็ดหนึ่
้
อ่ามันจะ
งใช่ไหมคะ
เจ็ดกับหนึ่ง
โอ้อาจารย์เห็น
อืม
ก็ตัวเดียวกันเลย
แปดเจ็ดหนึ่ง
แน่นเด้อ
ครับอืม
แล้วก็พี่
เปลี่ยนแน่
อืม
เห็นเป็นเจ็ดแปดนะครับ
แม่นแน่จะได้ตู้ใหม่
ค่ะ
อืม
จะได้ตู้จะได้ตู้ได้
อ่า คือถ้าเรา
อืม
อะไร
ถึงเราไม่ถูกหวย
อืม
ครับ
เรื่องการงานหรือว่าเงินทางด้านอื่นน่ะ
อืม
ท่านให้ได้เหมือนกัน เราก็เปรียบได้เป็นโชคเหมือนกัน
อืม
ไม่ ไม่จำเป็นต้องว่าต้องถูกหวยอย่าง
ชัดมากเลยเนี่ย
อืม
เงี้ยค่ะ
ครับผม
อยู่นี่ก็ชัดนะอืม
ก็คือ ท่านอาจจะให้ได้ขายที่ดินก็ได้
แต่ว่าถ้าถ่าย
นั่นแหละ
<laughs>
อืม
ค่ะ เพราะว่าเราก็
ดูจากระยะช่วงข้างหลังอาจารย์แก
เราเป็นคนไม่ยึดติด
ครับ
เรามีสิ่งของเราก็
อืม
เออ
เปลี่ยนมาเป็นทรัพย์ พอมีทรัพย์เราก็
เออล็อกล็อกไว้ลมมา
ไปซื้อใหม่สร้างใหม่
อืม
จะไม่เห็น
อืม
ย้าย
อืม
เดี๋ยวไม่เห็น
เปลี่ยนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ครับ
อืมจะไม่ค่อยยึดติดว่า
อืม
ไปล็อก
ตรงนี้เป็นของฉันนะอะไรอย่างเงี้ย
ล็อกไว้ตรงนั้นก็ได้นะ
ฉันจะอยู่ไป ฉันจะเก็บไว้ให้ลูกหลานไม่ใช่
ก็โรยลงเออล็อก
อืม
เพราะทุกอย่างไม่ใช่ของเรา
ล็อกติดตรงก็โรย
ครับ
อืม
ตัวเรายังไม่ใช่ของเราเลย
ใช่ ๆ
อืม
ล็อกให้อยู่
อาจารย์เห็นเป็นตัวไหนครับย้ำอีกทีนะฮะ
ๆอืม
เออ
แปดเจ็ดหนึ่งค่ะ
แปดเจ็ดหนึ่ง
แปดเจ็ดหนึ่งโอ
ค่ะสลับกั้นเอา
อืม
แปดเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดแปด
อือ
ใช่
อืม
นะครับ
เรา เราก็สลับซื้อสลับกัน
ล็อกอันนี้
อืม
ไปมามันไม่เยอะอยู่แล้ว แค่สามตัว
อืม อืม ใช่ ๆ ใช่ครับผม อืม
เออ หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด อย่างนี้ใช่ไหมล่ะ
อืม
หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด
อืม
เจ็ดแปด
ก็
ได้
สวยครับอันนี้
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ค่ะเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ครับ
อันนี้เราเราเชื่อว่าท่านมี
อืม
ครับผม
เราเราก็นำมาถวายอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ครับอืม
พอเราได้โชคได้ลาภด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่เพื่อนก็ให้เราด้วย
อืม
ครับ
อืม
มันมันมันก็ไม่ได้มันมันก็ไม่ได้เกินเกินแรงที่เราจะแบบว่าแรงศรัทธาของเราที่จะนำมา
อืม
มอบให้ท่านอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
เพื่อนให้เราได้แค่นี้ทำไมเราจะให้เพื่อนไม่ได้
โอ้ครับ
เนาะ <laughs> เปลี่ยนกัน <laughs> แลกกันอย่างเงี้ยค่ะ
เปลี่ยนกัน <laughs> ครับผม
อืม
อืม
อ่าอาจารย์แคทฝากบอกลูกลูกศิษย์ลูกหา
มัน
โอ้
เลยเบอร์โทรเผื่อใครมีอยากมาสัก
อืมโอ้โอ้อืม
ไม่ได้
อาจารย์ไม่ได้ใช่ไหม
เดี๋ยวนี้จำไม่
อืม
ไม่
ได้
ครับอืมอืม
เป็นไรค่ะ
กดยูทูบอะไร
ครับ อืม
อืม
เดี๋ยว add ไลน์มาหลังไมค์จะขอเบอร์ไว้
เออ add ไลน์หลังไมค์ขอเบอร์นะครับเนาะอืม
อย่างนั้นก็ได้ค่ะ
ครับผมอืม
ขอเบอร์อาจารย์ไว้เบอร์อาจารย์เบอร์อะไรคะ
อืม
สองทางเหมือนเดิม
ครับ เอฟซีครับแต่ว่าแอดมาเห็น
อาจารย์แคทนี่อยู่ในไหนคะเนี่ย
เนาะครับเนาะแอดมาเห็นก็คือ
ที่ในอุดร
อืมอยู่แถวไหน
เห็นแต่ทีแรกเลยเขามาครับศูนย์หาครับเอฟ
อยู่บ้านบ่อน้ำ
ซี ครับ นี่เด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับนี่
ที่บ้านนี้เปิดตำหนัก
ทำให้เลยฮะว่า
เปิดแล้วค่ะ
เห็นบ่ครับ เอฟ ซี ครับ
แต่ว่ายังไม่เป็นทางการนะเราทางสำนักยังไม่เสร็จ ตอนนี้ก็รับในบ้าน
ตอนก่อนเขาหาเสียงเขาไปกินปู่อยู่มาหาเนี่ย
รับลูกศิษย์ในบ้าน
เข้าไปถ่ายได้ไหม
นี่ครับ
โปรโมทในตัว
นี่ครับ เอฟซีครับ
เข้าไปถ่ายได้ไหมว่าซ่าน
เออเราจะได้โปรโมทใน
นี่ครับ เอ
มัน
ตัว
ฟซีครับ
ยังไม่เสร็จนะ
แล้วก็นี่
เป็นไรเราไปสัมภาษณ์
นี่ศูนย์นี่ห้านะครับเด้อ เอฟ ซี ครับ
ถ่าย
เห็นสองตัวนะครับเนาะ
ใช่
ศูนย์ห้าเห็นตั้งแต่ที่แรกเลยครับมาเห็นกูเห็นปั๊บเลยครับ
โปรโมทว่าเรา
เอฟ ซี ครับ
มันก็ไปรับลูกเรื่อยใน
เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับ เอฟ ซี ครับ
บ้านบ่อน้ำ
มากระจัดขัดกระพานเนาะครับเนาะเห็นคำแอดบอยครับ เอฟ ซี ครับในแอดก็สิขึ้นตัวเลขทับไว้ให้เด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับ
ส่งลูกสาว
นะครับเนาะแต่ว่าอาจารย์เพิ่นเห็นเป็น
นี่ของปู่
อ่าแปดเจ็ดหนึ่งครับ เอฟ ซี ครับนะ
เอ้า
อ่าแล้วก็ล่างเพิ่นเห็นเป็นแปดเจ็ดครับ เอฟ ซี ครับแต่ว่าแอดเห็นเป็นศูนย์ห้าเนาะครับเนาะ
เนี่ย
เขียนของพี่นั่นแหละเขียนลง
อ่า อ่าครับเอฟ ซีครับคันมักมักกะจัดการขัดกระพานมื้อนี้อยู่
ไปด้วยกัน
แม่ตะเคียนเพิ่นนะครับเนาะเพิ่นมาถวายชุดครับ เอฟ ซี ครับ
มันเป็นออกลาววันนั้นน่ะ
ชุดที่เพิ่นถวายเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับ
ไปแล้วและอีกทีหนึ่งที่จะส่งหกเจ็ดเก้า
มักชอบก็จัดไปเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับ
ครั้งมาโยมสวยมาหาออกเราทั้งสองครั้งนะ
ไปหาหยิบ จับ
แล้วทีนี้
ลอตเตอรี่เอาไว้ครับเอฟ
สองก่อนก็ออกเรา
ซี ครับ โค้งสุดท้ายเข้ามาแล้วเนาะครับเนาะ
ออกเรา
พอดีได้จังว่าเพิ่นมาถวายชุดมื้อนี้ครับเป็นอาจารย์เพิ่นนะครับเอฟ
ตอนนั้นไม่ทำ
ซี ครับเอา
จัดของ
เก็บ
ครับ เอฟ ซี ครับ
ที่เพราะว่าน้องเขยมารับลูกใช่ไหมก็ให้เขาล้างรถแล้วแค่ก็ไปนั่งเฝ้าเขาแล้วมันดีไปแล้วค่ะ
ได้หกเจ็ด แล้วทีนี้ก็เลยกำลังพิมพ์ไปหนึ่งสี่เก้าเจ็ดไม่ได้อ่านหนึ่งสองไม่ว่างมั้งก็เลยแบบไม่
ครับ เอฟ ซี ครับแม่ตะเคียนสีไผ่สีแพรเด้อครับเด้ออ่าขึ้นไม้นี่บัดอาจสิกลับมาโด่งดังอีกครั้งหนึ่งเนาะครับเนาะเพราะว่าล่างเพิ่นมาเห็นหรือว่าเป็นอาจารย์แคทนะครับเนาะเพิ่นมาเห็นครับ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ก็อ่ามากกระจัดขัดกระพานนะครับเด้อคันมักกันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับทางช่องพ่อไสวพารวยนะครับ เอฟ ซี ครับเอาขอจบคลิปนี้เอาไว้เพียงส่ำนี้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีงามครับ
เอาหนึ่งสามสามหนึ่งไม่เข้าหนึ่งร้อย